สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องน้ำอ้อยมีดคมหวานนะคะ วันนี้น้ำอ้อยมาอยู่หลังบ้านเนาะลมเย็นๆนะคะ แล้วมามามืดๆด้วยนะคะ เพราะว่ามีดน้องเพิ่งเอามาให้เนาะวันนี้นะคะทำจากเหล็กสปริงโช๊คนะคะ มีดซุยนะคะ ทั้งหมดสิบเล่มนะคะสำหรับเพื่อนๆที่รอคอยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราไปยาวๆเร็วๆเลยเนาะเพราะมันมืดแล้วค่ะ ลมแรงด้วยนะคะ เล่มที่หนึ่งนะคะ ความยาวอยู่ที่สิบสามนิ้วกว้างหนึ่งนิ้วครึ่งสันหนาห้ามิลด้ามจับตรงนี้นิ้วครึ่งเออหกนิ้วครึ่งนะคะ น้ำหนักอยู่ที่สี่ร้อยเจ็ดสิบกรัมค่ะ ตัวนี้สวยมากเล่มที่หนึ่งนะคะ ไม้จับตรงนี้ทำจากไม้ลักเนาะทำจากไม้ลักนะคะ ไว้ไปเร็วเลยนะคะ เพราะมันมืดแล้วเนาะ ต่อไปนะคะ เล่มที่สองความยาวจะอยู่ที่สิบสามนิ้ว กว้างนิ้วครึ่งนะคะ สันหนาห้ามิลอ่าแล้วด้ามจับตรงนี้หกนิ้วครึ่งนะคะ น้ำหนักสี่ร้อยเจ็ดสิบกรัมนะคะ สวยมากเลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ น้ำหนักสี่ร้อยกรัม ต่อไปเล่มที่สามนะคะ ความยาวอยู่ที่สิบสองนิ้ว กว้างหนึ่งนิ้วครึ่ง สันหนาห้ามิล ด้ามจับตรงนี้หกนิ้วครึ่งนะคะ น้ำหนักสี่ร้อยเจ็ดสิบกรัมค่ะ ด้ามจับตรงนี้เป็นไม้ลักนะคะ หนึ่งถึงสี่ เอ้ย หนึ่งถึงห้านะคะ เป็นไม้ลักนะคะ หนึ่งถึงห้านะคะ ต่อไปนะคะ เล่มที่สี่นะคะ เล่มที่สี่ความยาวจะอยู่ที่สิบสองนิ้ว กว้างหนึ่งนิ้วครึ่งเหมือนกันนะคะ สันหนาห้ามิลนะคะ ด้ามจับตรงนี้หกนิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็น้ำหนักสี่ร้อยแปดสิบกรัมค่ะ ตรงนี้นะคะ เล่มที่สี่นะคะ เล่มที่ห้า เล่มที่ห้าความยาวอยู่ที่สิบสองนิ้ว กว้างหนึ่งนิ้วครึ่ง สันหนาห้ามิล ด้ามจับตรงนี้หกนิ้วครึ่ง แล้วก็น้ำหนักสี่ร้อยหกสิบกรัมนะคะ อ้อยไปเร็วนิดนึงเนาะ เพราะมันมีสิบเล่มนะคะ แล้วก็เหมือนลมเหมือนฝนจะตกด้วยนะคะ อ้อยมามืดมากเลยวันนี้นะคะ เล่มที่หกนะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด นิ้ว กว้างหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะ สันหนาเจ็ดมิล ด้ามจับตรงนี้หกนิ้วครึ่งนะคะ น้ำหนักสี่ร้อยหกสิบกรัมนะคะ ต่อไปนะคะ ด้ามที่เจ็ดนะคะ ด้ามที่เจ็ดนะคะ ด้ามที่เจ็ดความยาวจะอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วครึ่งนะคะ กว้างอยู่นิ้วครึ่ง สันหนาสันหนาห้ามิล ด้ามจับตรงนี้หกนิ้วครึ่งนะคะ น้ำหนักสี่ร้อยสี่สิบกรัมนะคะ ต่อไปนะคะ เล่มที่แปดอ้อยไปเร็วนะคะ เหมือนฝนจะตกเนาะ เล่มที่แปดใบยาวอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วครึ่ง กว้างหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะ สันหนาสี่มิล ด้ามจับตรงนี้หกนิ้วครึ่งนะคะ น้ำหนักสี่ร้อยกรัมค่ะ ด้ามที่แปดแล้วนะคะ ต่อไปด้ามที่เก้านะคะ ด้ามที่เก้านะคะ ความยาวจะอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้ว สิบเอ็ด นิ้วครึ่ง กว้าง หนึ่งจุดสี่ นิ้ว สันหนา สี่ มิล แล้วก็น้ำหนัก สี่ร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ ด้ามจับ ด้ามจับตรงนี้ หก นิ้วครึ่งนะคะ ทำจากไม้แดงนะคะ ไม้แดงนี่ตั้งแต่เล่มที่หกนะคะ เล่มที่หกถึงเล่มที่สิบเป็นไม้แดงนะคะ หนึ่งถึงห้าเป็นไม้ลักนะคะ ต่อไปเล่มที่สิบนะคะ ใบยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้ว กว้าง หนึ่งจุดสี่ นิ้ว สันหนา ห้า มิล ด้ามจับตรงนี้นะคะ หก นิ้วครึ่ง น้ำหนัก สี่ร้อยสี่สิบ กรัมนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ อ้อยไปเร็วนิดนึงเนาะ อยู่หลังบ้านลมเย็นๆนะคะ กลัวฝนตกเนาะ สิบเล่มนะคะ เล่มที่หนึ่งถึงที่ห้าเป็นไม้ลักนะคะ แล้วเล่มที่เจ็ดถึงเล่มที่สิบด้ามจับเป็นไม้แดงนะคะ วันนี้น้ำอ้อยต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่ช่วยอุดหนุนบางคนก็เป็นลูกค้าประจำด้วยนะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าสมมุติสนใจติดต่อเข้าไลน์แอดไลน์ไม่ได้ให้โทรมาเบอร์โทรของน้ำอ้อยได้นะคะ ศูนย์ เก้า สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ สาม นะคะ หรือแอดไลน์ ได้ก็แอดไลน์มาที่น้ำอ้อยขึ้นไว้เลยนะคะ วันนี้ราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาททุกเล่มนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ มาแบบมืดๆเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย